กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ สามร้อยยี่สิบหก มุ่งหน้าสู่อบิส กองกำลังที่รับหน้าที่เป็นแนวหน้าเข้ารุกล้อมบาวินเอาไว้โดยทันที มันพยายามกวัดแกว่งแขนทั้งแปดข้างอย่างบ้าคลั่ง แต่นั่นก็ไม่อาจที่จะทำอะไรได้เพราะว่าไร้ซึ่งเรี่ยวแรงไม่เหมือนกับเมื่อก่อนหน้า เพราะดวงตาถูกทำลายมันจึงกลายเป็นสภาพตาบอดอย่างสมบูรณ์ ในเมื่อแขนขาทำได้เพียงแค่กวัดแกว่งอย่างไร้ซึ่งทิศทาง แต่ทว่ามันก็มีบางครั้งที่อดไม่ได้จะต้องโดนผู้เล่นจนร่างนั้นต้องกระเด็น แต่แขนพวกนั้นก็ไม่อาจสกัดกั้นการโจมตีทั้งหมดเอาไว้ได้ เพราะว่านี่คือการร่วมมือกันโจมตีของกองกำลังหลายพันคน สารเลว ที่นี่ นรก แล้วในท้ายที่สุด บาวินก็ล้มลงกลายเป็นกองเลือดก่อนที่จะพยายามพูดจาไร้สาระไปตามบท ไม่ช้าพอลมหายใจสุดท้ายของมันจางหาย เพราะความตายไอเทม สามถึงสี่ อย่างก็ล่วงหล่นอยู่กับพื้น ติ้ง เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น หน้าต่างข้อความปรากฏขึ้นตรงหน้าอาร์คหลังจากที่บาวินตาย อ้าเยี่ยม ดวงตาของอาร์คถึงกับสุกสว่างเพราะเหตุนี้ หน้าต่างข้อมูลตัวละคร อ่าอีกแล้วเหรอ เอาล่ะทุกคนปะ ติ้ง ชื่อตัวละคร อาร์ค เผ่าพันธุ์ มนุษย์ แนวโน้มความดีบวกห้าร้อย บรรดาศักดิ์ บารอน ชื่อเสียง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บวกห้าร้อย เลเวล สามร้อยเก้าสิบเอ็ด อาชีพ ดวงวิญญาณแห่งความมืด ฉายาอัศวินแห่งแมว ผู้เยียวยาแห่งมวลชน วีรบุรุษแห่งแจ็คสัน สุดยอดนักผจญภัย สมาชิกสมาคมเวทมนต์ วีรบุรุษแห่งซอเทนดาน พลังชีวิต เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า บวก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พลังมานา เจ็ดพันห้าร้อยสิบห้า บวก สองร้อยยี่สิบห้า พลังจิตวิญญาณ เก้าร้อยห้าสิบหก พละกำลัง เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บวก ห้าสิบแปด ความคล่องตัว หนึ่งพันเก้า บวก เก้าสิบ ความอดทน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บวก สี่สิบห้า สติปัญญา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บวก สิบ ความฉลาด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด บวก ห้า โชค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บวก หกสิบ ความยืดหยุ่น สองร้อยหกสิบสอง ศาสตร์แห่งการสื่อสาร เจ็ดสิบเก้า ความรัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บวก สิบ ยืดหด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หมอกมืด หกสิบแปด ค่าสถานะพิเศษ ภูมิความรู้โบราณวัตถุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ฮะ ผลลัพธ์ดีไม่น้อยเลยนี่ ดวงตาของอาร์คเป็นประกายเพราะหน้าต่างข้อมูลที่เผยขึ้นมาให้เห็น นี่ก็เป็นเวลาเพียงแค่สามวันนับตั้งแต่ที่พวกเขาเข้ามาในดันเจี้ยนลับ ช่วงเวลานี้ทำให้เขาเลเวลเพิ่มขึ้นมาได้ถึงแปดระดับ มันเป็นเพราะที่นี่มีแต่มอนสเตอร์ระดับหัวกะทิปรากฏตัวพลุกพล่านเต็มดันเจี้ยนนั่นเอง แน่นอนว่ากำลังคน สามพันแปดร้อย คนที่เข้าดันเจี้ยนมาด้วย ถึงแม้จะแบ่งกำลังเป็นหน่วยละห้าร้อยค่าประสบการณ์ก็ยังถูกแบ่งปันอยู่ดีทว่าสำหรับอาร์คที่เป็นผู้นำกลุ่มบุกโจมตีทั้ง สามพันแปดร้อย คน ระบบของ New World ว่าเอาไว้ว่าผู้บัญชาการกลุ่มสามารถได้รับโบนัสค่าประสบการณ์ หรือก็คือเขาไม่ต้องไปร่วมในส่วนแบ่งค่าประสบการณ์กับคนทั้ง สามพันแปดร้อย แต่ช่วงเวลาสามวันมานี้กองกำลังของเขาก็เติบโตขึ้นไม่น้อยเช่นกัน ความเร็วในการล่าของพวกเขาต่างก็พุ่งขึ้นสูงขึ้น จนสามารถบุกเข้าสู่ชั้นที่ลึกขึ้นของดันเจียนได้ดีมาโดยตลอด หลังจากผ่านการล่าหลายต่อหลายครั้งนานเข้า พวกเขาต่างก็สามารถข้ามผ่านข้อจำกัดในส่วนแบ่งค่าประสบการณ์จำนวนมากมาได้ ด้วยเหตุผลนี้กองกำลังของเขาจึงเลเวลเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วคนละห้าระดับด้วยกัน แต่การมีกองกำลังจำนวนมากก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดี อาร์คดิม พวกเรารวบรวมของ drop มาได้แล้ว หัวหน้าหน่วยคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้และรายงาน เป็นชุดเกราะวิเศษสองชิ้น กับอาวุธหายากหนึ่งชิ้นที่ drop ออกมา นี่คือเรื่องเรื่องเดียวที่อาร์คนั้นไม่ชอบ ในเมื่อ monster ทั้งหมดใน dungeon ล้วนแล้วแต่เป็น monster ระดับหัวกะทิ พวกมันจึงมีโอกาสสูงที่จะ drop ไอเทมหายากและไอเทมระดับวิเศษ บางครั้งไอเทมวิเศษ สามถึงสี่ ชิ้นอาจจะ drop ออกมา หลังจากที่บอสระดับกลางได้ตายลง แต่ว่าหากเป็นปกติเขาคงจะวิ่งเต้นยินดีกับมันไปแล้ว แต่สถานการณ์ตอนนี้นั้นไม่ใช่ คนหลายพันคนร่วมกันเข้ามาล่าใน dungeon แห่งนี้ นอกจากนี้พวกเขายังเป็นกองกำลังของซิวาน่าที่เป็นหุ้นส่วนกันอยู่ นั่นเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะแสดงความโลภต่อสิ่งของ drop และทำลายความสัมพันธ์ที่มีตรงส่วนนี้ทิ้ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ ARK Corporation ดำเนินการไปได้ด้วยดี ไอเทมหายากแค่หนึ่งหรือสองชิ้น <laughs> มันก็แค่เรื่องน่าตลก เราต้องไม่เผยท่าทีอะไรกับการต้องแบ่งไอเทมเพียงแค่นี้ แต่ว่ามันก็มีไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งที่มีเพียงแค่อาร์คสามารถจะเก็บเอาไว้ ติ้ง รูปสลักหินดำ หินที่ไม่อาจยืนยันได้ ซึ่งถูกพบใน dungeon ต้นกำเนิดความชั่วร้ายโบราณ มันเป็นสิ่งที่แปลก รูปสลักนี้ไม่คล้ายกับว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง อาร์คพบรูปสลักนี้ครั้งแรกหลังจากที่จัดการกับบอสระดับกลางที่ชั้นหกได้ บอสระดับกลางนั้นจะปรากฏตัวทุกๆหกชั้น และ drop รูปสลักพวกนี้ออกมาในรูปร่างที่ต่างกันออกไป รูปสลักแรกต้องใช้ภูมิความรู้โบราณวัตถุมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย และรูปสลักที่สองต้องการหนึ่งร้อยหกสิบหน่วย ท้ายที่สุดรูปสลักนี้ที่เพิ่งจะ drop ออกมาจากบาวิน ต้องใช้ภูมิความรู้โบราณวัตถุมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน่วยเพื่อทำการวินิจฉัย แต่ก็เหมือนจะโชคเข้าข้างอยู่บ้างแหละนะ ความจริงแล้วก่อนจะเข้า dungeon อาร์คมีภูมิความรู้โบราณวัตถุอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามหน่วย แต่แล้วเขาก็ได้รับมาเพิ่มสิบหน่วยทุกๆครั้งที่ทำการวินิจฉัยรูปสลัก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตอนนี้เขามีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหน่วยไปแล้ว และทุกๆครั้งที่ drop ออกมาจากบอส มันก็เพิ่มความต้องการขั้นต่ำอยู่เสมอ นั่นเท่ากับว่าอาร์คไม่ต้องประสบกับปัญหาเพราะว่าขาดภูมิความรู้โบราณวัตถุ เป็นเพราะมันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอด มันจึงทำให้เขาค่อนข้างจะรู้สึกยินดีไม่น้อยที่ไอเทมเหล่านี้ drop ออกมาอยู่เสมอ และอาร์คก็เป็นเพียงแค่คนเดียวที่สามารถทำการวินิจฉัยมันได้ นั่นเท่ากับว่ามันจึงกลายเป็นไอเทมเอกสิทธิ์ของอาร์คไปโดยปริยาย มันคือไอเทมที่มีเพียงเราคนเดียวที่จะหาทางใช้ประโยชน์จากมันได้ อาร์คจับรูปสลักอันใหม่ที่เพิ่งจะได้รับ แรงสั่นพร้อมกับหน้าต่างข้อความก็ได้ปรากฏขึ้น ติง รูปสลักหินดำที่ผ่านการวินิจฉัยโดยภูมิความรู้โบราณวัตถุ รูปสลักหินซึ่งบรรจุเอาไว้ถึงความลับแห่งอบิส วงเล็บเลเวลสาม พลังงานความมืดที่ไม่รู้จักสามารถสัมผัสได้จากรูปสลักหินนี้ หากมองเพียงแค่ครั้งแรกอาจจะพบว่ามันก็เป็นเพียงแค่หินหยาบกระด้างเพียงก้อนหนึ่ง แต่หากมองให้ดีท่านจะพบว่ามันมีรายละเอียดถูกซ่อนเอาไว้ โดยรูปร่างแปลกประหลาดบนพื้นผิวจึงทำให้ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน จุดประสงค์การใช้งานรูปสลักนี้ยังไม่แน่ชัด เฮ้ยก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี กระทั่งว่าวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อย ตัวเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจถึงข้อมูลของมัน ข้อมูลมันบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่ถูกวาดเอาไว้บนพื้นผิว แต่ที่อาร์คเห็นนั่นก็เป็นเพียงแค่เส้นสีดำที่ถูกวาดเอาไว้อย่างหยาบๆเท่านั้น แต่ก็ชัดเจนแล้วว่ามันจะเป็นเบาะแสที่อาจจะเผยซึ่งความลับของ dungeon ลับแห่งนี้ก็ได้ หนทางยังอีกยาวไกลกว่าอาร์คจะเคลียร์ dungeon นี้ได้ และ dungeon นี้ก็คล้ายกับจะมีความลับรอให้ถูกไขออกหลังจากทำการสำรวจอย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว เป็นเพราะความต้องการมาเก็บค่าประสบการณ์ นั่นจึงทำให้อาร์คได้พบกับรูปสลักพวกนี้ที่เป็นเบาะแสถึงเบื้องหลังเบื้องลึกของ dungeon ลับ เป็นอะไรที่ชัดเจน เบาะแสนี้น่าจะนำไปถึงความลับของ dungeon ลับแห่งนี้ แต่ว่าคราวนี้มันบอกว่าเลเวลสามอย่างนั้นสินะ หมายความว่าต้องมีรูปสลักอีกหลายชิ้น หากว่าทุกชิ้นส่วนถูกรวมเอาไว้ด้วยกัน มันน่าจะประกอบเป็นชิ้นเดียวกันขึ้นมาได้ อาร์คเก็บรูปสลักนั้นไปก่อนที่จะจมสู่ห้วงความคิด จากนั้นเขาจึงหันมามองกองกำลังที่กระจายตัวซึ่งกำลังพักผ่อนกันอยู่ ดูท่าทางคงต้องจัดเรียงรูปขบวนทัพกันใหม่ ตอนนี้พวกเขาจัดการเคลียร์ชั้นที่ ยี่สิบสี่ ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รับความเสียหาย เลเวลของ monster จะสูงขึ้นและมีทักษะพิเศษให้ใช้ออกมา โดยเหตุนี้กองพลแห่งความยุติธรรมจึงโดนความเสียหายกันไปพอสมควร แน่นอนว่าพวกเขาสามารถกลับมารวมตัวกันได้หลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าจนกระทั่งถึงชั้นที่ ยี่สิบสี่ จำนวนคนที่เสียชีวิตไปมากกว่าคนที่จะกลับมารวมตัวกันได้ อาร์คตอนนี้จึงได้ตัดสินใจเรียกประชุมหัวหน้าแต่ละหน่วย นับจากชั้นนี้ไปพวกเราจะต้องปรับเปลี่ยนหน่วยเป็นเจ็ดร้อยคน ช่วยกันจัดแจงกองกำลังให้เรียบร้อยด้วยนะครับ หืม พวกเรามาจนถึงที่นี่ไม่ได้เพื่อที่จะหยุดมือเพียงแค่ตรงนี้นะ เออ มันไม่ใช่แบบนั้น นี่ก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้าไปแล้วตั้งแต่พวกเราบุกเข้าดันเจียนมาไม่ใช่หรือไงนะ แล้วไงล่ะ เออไม่สินี่มันตีสี่แล้วนะฉันเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะ เฮ้ยก็ลาพักร้อนซะเลยสิ อาร์คพูดเหมือนไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาตรงไหน สมาชิกกลุ่มทันบนที่รับชมเรื่องราวอยู่วงนอกจึงได้ถอนหายใจและลุกขึ้นยืนเพื่อทำการพูดคุย นี่ไม่ได้ผลหรอก ก่อนหน้านี้นายก็เคยถามไม่ใช่หรือว่าเป็นเพราะอะไรอาร์คถึงเลเวลสูงนะ ตอนนี้เข้าใจแล้วหรือยัง หมอนี่เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะ ทางนี้ดีก็คือ ไปต่อโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งนะนะ ก็เป็นพวกกลุ่มทันบนที่พูดคุยกับไอ้หมอนั่นนะครับทุกคนที่เป็นนักเรียนนะ ถูกต้องแล้วมันมีเหตุผลที่ว่าเป็นเพราะอะไรพวกกลุ่มทันบนถึงได้สีหน้าซีดเผือดเมื่อได้ยินว่าอาร์คจะเข้ามาฝึกโหดภายในดันเจียนแห่งนี้ พวกเขานั้นเคยบุกรุกเข้าสู่ดันเจียนนี้ร่วมกันกับอาร์คมาก่อน เป็นเพราะเหตุผลนี้จัสติสแมนจึงขอแยกตัวไปพบกับโซมีและเดินทางกลับหมู่บ้านแลนเซลพร้อมๆกับโลโค เรียกได้ว่าชิ่งเลยนะทุกคนนะแต่ลุงของเรานะลุงจีวอนนะ ส่วนทางด้านเบรดและเรเดียนก็ขอตัวไปจัดการกับดันเจียนที่ครั้งก่อนล้มเหลวเพราะซอเทนดานผุดขึ้นมา เพราะจัสติสแมนและกลุ่มทันบนจากมาจึงทำให้กลุ่มกองกำลังอิสระขาดซึ่งผู้นำ ดังนั้นแล้วลาลิเอเต้และชามาร่าจึงได้ถอนตัวออกจากดันเจียนนี้เช่นกัน ทว่าอิสยูลัมและกลุ่มทันบนพวกเขานั้นไม่มีข้ออ้างให้หนีหายและโดนอาร์คบังคับร่วมทางสู่ขุมนรก เอาเอาหัวหน้าหน่วยไปบอกให้คนในหน่วยลุกกันได้แล้วเร็วเข้าโอ้โอ้ นี่ได้พักกันแค่สิบนาทีเองนะ เป็นเพราะแบบนี้หัวหน้าของเราถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้งั้นเหรอเนี่ย เอ้ยนี่ก็สามวันแล้วนะที่ฉันไม่ได้เห็นแสงตะวันนะวันที่สามแล้วนะ เออนี่ต้องฝันแน่ๆเลยฝันที่เข้ามาในดันเจียนนรกนรกนี่มันต้องอยู่ในฝันแก เฮ้ยนี่เนี่ยจะตายแล้วนะขอพักอีกหน่อยไม่ได้เหรอ น่านะเลิกบ่นก็ได้แล้วนะหมอนี่จะเคี่ยวกรำพวกนายจนกว่าจะตายกันไปข้างนั่นแหละ แล้วก็ต่อให้ตายไปก็ใช่ว่าจะหนีพ้นหรอก พวกนายจะต้องมาใหม่แล้วก็ตายอีกรอบซ้ำไปซ้ำมาช่วยไปได้แล้วนะ ลงไปชั้นล่างกันต่อแล้วก็ภาวนาให้มันเป็นชั้นสุดท้ายกันแล้วกัน กลุ่มทันบนต่างก็พูดเช่นนี้ก่อนที่จะลุกขึ้นยืน เมื่อครู่อาร์คได้แจ้งแล้วตอนนี้กองกำลังจึงแบ่งแยกออกเป็นหน่วยละเจ็ดร้อยคนก่อนจะเริ่มลงไปยังชั้นถัดไป ไปกัน สู้ต่อไปเพื่อค่าประสบการณ์และของ drop เสียงของอาร์คดังลั่นไปทั่วทั้งชั้นที่มืดมิดแห่งนี้ ขบวนทัพที่อิดโรยจึงต้องมุ่งหน้าต่อไปยังชั้นล่างของ dungeon ด้วยประการฉะนี้ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะทุกคน ก็เรียกได้ว่าอาร์คเนี่ยมัน เป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของมันนะ ฉะนั้นผมแล้วก็ทุกๆคนที่ยังคงมีความฝันมีความหวังอยู่เนี่ย ก็จะต้องมุ่งมั่นอย่างนี้เหมือนกันนะครับทุกคนเพื่อให้ประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งกับชีวิตของเรานะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับทุกคน เอาล่ะผมนายกระเบื้องขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย